แปดหนึ่งห้า ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้านะครับ ตามนี้นะครับ เน้นการสะบัดข้อมือนะครับในรุ่นเทรนเนอร์ ปั่นให้เกิดแรงยกนะครับ ปึ๊บอีกรอบนะครับ เพิ่มแรงส่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ผ่านครับ ดี แปดหนึ่งหก ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับ จับนิดเดียวนะฮะเน้นการสะบัดข้อมือตรงหน้านะครับ ปั่นครับให้เกิดแรงยกนะครับ ปึ๊บโอเค ผ่านครับ ดี หนึ่งแปดเจ็ด ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับ สะบัดข้อมือนะครับ ปั่นให้เกิดแรงยกนะครับ วนอ้อมกล้องนิดนึงอีกรอบเหยียบห่างกล้องหน่อย สะบัดปั่นครับให้เกิดแรงยก โชะ ผ่านครับ ดี แปดหนึ่งแปด ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้านะครับ ตามนี้ครับหนีบนิดเดียวนะครับ สะบัดข้อมือ ปั่นให้เกิดแรงยกนะครับ เฉียวกล้องครับฟืบอีกรอบนะครับ ลดแรงส่งหน่อย ขว้างแรงก็จะกลับเลยนะครับลดแรงส่งก็จะพอดีเป๊ะแบบนี้ครับผมผ่านครับที่แปดหนึ่งเก้าลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับ สะบัดข้อมือครับ ให้เกิดแรงยกนะครับ แล้วเลี้ยวกลับ ฟึบโอเค ผ่านครับสาธิตการจับสามขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับหนึ่ง สอง สามขาไหนก็ได้นะครับ จับนะฮะใช้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับ ใส่ไปนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องกำเยอะนะฮะ ดันไม่ให้สุดมาที่หลังมือเลยนะครับ ดันให้สุดให้ติดเลยนะครับ แล้วก็หาข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือออกไปแรงๆในระดับสายตาเน้นข้อมือนะครับ มาแล้วสวยๆปึ๊บอีกรอบ ปั๊บโอเค กลับนะครับ